ลูกเขยมังกรบทที่ 928 อันธพาล เฉินเฟิงสามารถมองออกถึงความคิดของโจวจือเอ๋อและไม่แม้แต่จะติดกับเลยสักนิดซึ่งสิ่งนี้ทำให้โจวจือเอ๋อรู้สึกใจห่อเหี่ยวอย่างมากแต่เชี่ยนเฉินที่ถูกเหยียบไว้ใต้เท้าอยู่ตรงนั้นดูเหมือนจะเจ็บปวดอย่างมาก โจวจือเอ๋อพูดออกไปอย่างตระหนกใจคุณชายเฉินในเมื่อคุณไม่ยอมเข้าไปอย่างนั้นฉันก็คงต้องพึ่งตัวเองเข้าไปช่วยพวกเขาแล้วถ้าเกิดว่าคุณชายเฉินได้เห็นโจวจือเอ๋อที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแล้วตอนนั้นคุณชายเฉินอย่าได้เห็นใจเด็ดขาด ทว่าเฉินเฟิงไม่เชื่อว่าเธอจะเดินเข้าไปช่วยจริงๆดังนั้นจึงได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองเธอแทนราวกับกำลังพูดออกมาว่างั้นเธอก็ลองเข้าไปให้ฉันดูหน่อยสิ และโจวจือเอ๋อเพียงแค่มองพริบตาเดียวก็เข้าใจความคิดในใจของเฉินเฟิงทันทีเธอเองอยากที่จะกระตุ้นเฉินเฟิงอีกสักหน่อยแต่เฉินเฟิงกลับดูเหมือนจะมีทิฐิสูงใช่ย่อย โจวจือเอ๋อถึงกับกระทืบเท้าอย่างไร้หนทางก่อนจะเดินเข้าไปจริงๆเฉินเฟิงที่เห็นอย่างนั้นก็ดึงตัวโจวจือเอ๋อเอาไว้ทันที นี่คุณจะเข้าไปเองจริงๆเลยหรอ คุณไม่กลัวว่าจะโดนทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บงั้นหรอ โจวจือเอ๋อกระพริบตาปริบๆก่อนจะยิ้มออกมาแต่ว่าฉันไม่มีทางเลือกนี่คะคุณชายเฉินไม่ยอมเข้าไปฉันก็ต้องพึ่งตัวเองเข้าไปช่วยเหลือพวกเขา เฉินเฟิงรู้ตัวทันทีเลยว่าวันนี้เขาไม่มีทางหนีพ้นแผนการของหญิงสาวเจ้าเล่ห์คนนี้เสียแล้ว ก็ได้คุณชนะแล้วผมเข้าไปช่วยพวกเขาเอง เมื่อพูดจบเขาก็เดินเข้าไปทันที ตอนนี้คนที่โดนอีกฝ่ายกำลังเหยียบอยู่ตรงหน้าอกอย่างเชี่ยนเฉินไม่ว่าจะพยายามดิ้นรนยังไงอีกฝ่ายก็ไม่มีท่าทีจะขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยเขาคนนั้นยิ้มเยาะขึ้นมากูจะรอดูสิว่ามึงจะยังกล้าดีกับกูอีกหรือไม่ครั้งหน้ามาอีกมึงก็คงจะรู้แล้วสินะว่าควรทำตัวยังไง เชี่ยนเฉินพูดขึ้นอย่างเกลียดชังทางที่ดีคุณควรปล่อยผมจะดีกว่าไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้ตายดีแน่ แต่เมื่อได้ยินประโยคนี้อีกฝ่ายกลับยิ่งเดือดดาลมากขึ้นจนแรงกดใต้เท้านั้นยิ่งเพิ่มแรงเข้าไปอีกซึ่งนั่นทำให้เฉินเฟิงยิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกพร้อมกับกุมเท้าของชายคนนั้นอย่างแน่นแต่นั่นกลับเป็นเหมือนดังหินก้อนใหญ่อันหนักอึ้ง ปล่อยเขาไปเถอะครับเฉินเฟิงเดินมาตรงหน้าชายคนนั้นแล้วพูดออกมาอย่างพยายามเลี่ยงปัญหามากที่สุด ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองก็เห็นว่าเฉินเฟิงเองก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรทั้งยังรู้สีกว่าเขาดูจะอ่อนแอยิ่งกว่าพวกเขาเหล่านี้อีกแต่ดันกล้ามาพูดลองดีแบบนี้ยิ่งกว่าคนอื่นๆซะงั้น เขาทำเหมือนตัวเองกำลังถูกเฉินเฟิงเล่นตลกด้วย ดังนั้นจึงหัวเราะเสียงออกมา ฮ่าฮ่า ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าพวกนี้นั้นประสาทมากพอแล้ว กลับคิดไม่ถึงว่าจะมีคนที่สมองยิ่งมีปัญหาเข้ามาอีก นี่มึงอยากให้กูช่วยล้างสมองมึงงั้นหรือไง แต่ทว่าเฉินเฟิงกลับยิ้มขึ้นมาซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ชายคนนั้นยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้น แกคงจะไม่ได้ตกใจจนบ้าไปแล้วหรอกใช่ไหม ถึงได้มายืนยิ้มอยู่ตรงนี้ เขาปล่อยเชี่ยนเฉินที่อยู่ใต้เท้า แล้วเข้าไปหาเฉินเฟิงแทน ทางด้านเฉินเฟิงเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น รอให้เขาเดินเข้ามาหา ชายคนนั้นเดินหัวเราะคิกคักพร้อมกำหมัดเข้าไป ทั้งยังจงใจลองตวาดหมัดไปตรงหน้าของเฉินเฟิง แต่เมื่อเห็นว่าเฉินเฟิงไม่ได้การตอบสนองใดๆทั้งสิ้นเขาจึงยิ่งโมโห แม่งเอ้ยมึงรนหาที่ตายเองอย่าได้โทษกูแล้วกัน เมื่อพูดจบหมัดหนึ่งก็พุ่งเข้าไปใส่หน้าของเฉินเฟิงทันที เดิมทีตามการคาดการณ์ของเขาแล้ว เฉินเฟิงก็คงจะเป็นอีกคนที่ได้ลงไปนอนกับพื้นแล้ว แต่แล้วหมัดนั้นกลับหยุดอยู่เพียงตรงนั้น ไม่มีทางเคลื่อนไหวไปมากกว่านั้นได้อีก เขาจ้องมองไปยังเฉินเฟิงอย่างประหลาดใจ เพราะหมัดของเขานั้นถูกเฉินเฟิงกุมเอาไว้ได้ ถึงขนาดที่เขาอยากจะชักหมัดของตัวเองกลับมา ยังถือเป็นเรื่องที่ยากอย่างมาก เขามองไปที่เฉินเฟิงด้วยความตื่นตระหนก มึงเป็นใครกันแน่ เฉินเฟิงไม่ตอบแต่ถามกลับแทน ใครที่ส่งคุณมาจัดการพวกเขา เฉินเฟิงชี้ไปยังเชี่ยนเฉินเขาไม่มีทางเชื่อแน่ว่าจะมีคนมาหาเรื่องคนอื่นเพียงเพราะเรื่องการตกปลาจริงๆทั้งยังไม่พูดไม่จาให้ชัดเจนก็ใช้กำลังเสียแล้ว ชายคนนั้นเจ็บปวดจนหน้าแทบจะบิดเบี้ยว แต่กลับยิ่งมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปมากขึ้น เมื่อเฉินเฟิงพูดจี้ถูกจุดพอดี ทว่าเขากลับปฏิเสธ กูไม่รู้ว่ามึงกำลังพูดอะไรกูเองก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครด้วย เฉินเฟิงฉีกยิ้มออกมา ปากแข็งจริงๆแต่ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าตกลงแล้วปากของคุณจะแข็งหรือมือจะแข็งกว่ากัน เขาบีบแรงลงไปบนหมัดที่อยู่ในฝ่ามือของตัวเอง จนทำให้หมัดนั้นแทบจะเปลี่ยนรูปทรงไปหมดแล้ว แม้แต่กระดูกก็ดูเหมือนจะหักแล้วด้วย ตอนนี้จะพูดได้หรือยัง เฉินเฟิงถาม ผมไม่รู้มีคนเอาเงินให้ผมหลายพันแล้วบอกให้ผมเข้ามาสร้างเรื่องกับเจ้าคนพวกนี้ เขาตอบกลับอย่างอ้อนวอน คุณคงไม่ได้โกหกผมใช่ไหม เฉินเฟิงยิ่งเพิ่มแรงบีบในมือขึ้นไปอีก จนชายคนนั้นร้องคร่ำครวญออกมา ตอนนี้คำพูดของเขาแทบจะไม่สามารถพูดออกมาได้ชัดเจนอีกแล้ว ผมไม่กล้าแน่นอน ถ้างั้นคุณรู้ว่าเขาคนนั้นคือใครหรือเปล่า ผมไม่รู้ ดูจากสีหน้าของเขาแล้วดูเหมือนจะไม่กล้าพูดโกหกอะไรอีก ดังนั้นเฉินเฟิงจึงยอมปล่อยมือเขา ไสหัวไปซะ ชายคนนั้นกุมมือข้างนั้นที่เจ็บจนแทบทนไม่ไหวของตัวเอง ไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้นแม้แต่จะมองไปยังเฉินเฟิงก็ยังไม่กล้าเลย ก่อนจะรีบก้มหน้าสาวเท้าวิ่งหนีไป เพราะหวาดเกรงว่าเฉินเฟิงจะเปลี่ยนใจ เหล่าคนที่อยู่บนพื้นพากันลุกขึ้นยืน แล้วมองไปยังเฉินเฟิงด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ ส่วนเฉินเฟิงก็เข้าไปดึงตัวเชี่ยนเฉินให้ลุกขึ้นยืน พร้อมกล่าว คำพูดเมื่อกี้นี้คุณก็ได้ยินหมดแล้วสินะครับ เชี่ยนเฉินพยักหน้า ผมพอจะเดาได้แล้วว่าเป็นใครแล้วล่ะครับ ขอบคุณสหายเฉินมากๆ เฉินเฟิงส่ายหน้า ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ถ้าจะขอบคุณก็ไปขอบคุณโจจือเอ๋อเถอะครับ เชี่ยนเฉินไม่เข้าใจแต่ก็หันไปมองยังโจจือเอ๋อซึ่งเธอกำลังส่งยิ้มจางๆมาให้เขา เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพวกเขาทั้งหลายจึงไม่คิดที่จะอยู่ที่นี่ต่อ เป็นเพราะว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผมคงไม่สามารถที่จะอยู่ต่อกับทั้งสองได้แล้ว ถ้าเกิดทั้งสองคนมีเวลาเมื่อไหร่ก็สามารถไปหาผมที่สำนักเฉินเฟิงได้นะครับ ผมจะรอต้อนรับทั้งสองอย่างดีเลย เขาพูดจบก็พลางพาเหล่าเพื่อนๆกลับไปส่วนทางด้านเฉินเฟิงและโจวจือเอ๋อเองก็ไม่ดีความจำเป็นอะไรที่จะต้องอยู่ที่นี่ต่อ จึงเดินทางกลับไปยังบ้านตระกูลโจว และในที่สุดการหายตัวไปของโจวฟ่างก็ได้ดึงดูดความสนใจของคนตระกูลโจวขึ้นมาจนได้ แต่สาเหตุการเกิดเรื่องกลับไม่มีเบาะแสใดๆเลยแม้กระทั่งว่าสถานที่สุดท้ายที่โจวฟ่างอยู่คือที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ด้วย และไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปเมื่อไหร่อีก ทางฝั่งโจวสุนได้ส่งคนให้มาเรียกตัวโจวจือเอ๋อเลยทำให้เฉินเฟิงต้องอยู่ที่นี่ต่ออย่างเบื่อหน่าย เขาหาหนังสือนิยายเล่มหนึ่งในห้องของโจวจือเอ๋อออกมาใช้คั่นเวลาไปก่อน พอผ่านไปเพียงไม่นานโจวจือเอ๋อก็กลับมา เป็นไงบ้างเขาว่าอย่างไร เฉินเฟิงที่เห็นโจวจือเอ๋อกลับมาก็ถามออกไปทันที แต่แล้วโจวจือเอ๋อกลับแสดงสีหน้าที่อ่อนล้าออกมา พวกเขาเหมือนกำลังสงสัยฉันอยู่ เฉินเฟิงวางหนังสือในมือลงแล้วมองไปยังโจวจือเอ๋ออย่างแปลกใจ ทำไม นี่พวกเขาเห็นแล้วงั้นหรอ โจวจือเอ๋อเดินตรงไปยังเก้าอี้โยกภายในห้อง แล้วนั่งลงไปก่อนจะตอบกลับ มีคนเห็นว่าฉันเป็นคนสุดท้ายที่ได้เจอกับคุณลุงสี่ และหลังจากนั้นก็ไม่เจอตัวของคุณลุงสี่อีกเลย เมื่อคิดอย่างนี้การจะไม่สงสัยในตัวฉันคงจะเป็นเรื่องยาก ด้านเฉินเฟิงที่ถึงแม้จะไม่ทราบรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ขอเพียงหาศพของโจฟ่างไม่เจอ ความที่โจจือเอ๋อก็เป็นเพียงผู้หญิงเปราะบางคนหนึ่งซึ่งไม่มีทางที่จะสามารถจัดการกับโจฟ่างได้ สิ่งนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาหมดหนทางพิสูจน์ว่าโจจือเอ๋อเป็นฆาตกรได้แล้ว ไม่อย่างนั้นลองให้เบาะแสพวกเขาสักหน่อยไหม ทำให้พวกเขาเจอโจฟ่างที่อยู่ในห้องลับนั่น แบบนี้พวกเขาก็จะได้มีผู้ต้องสงสัยขึ้นมา แล้วความสงสัยในตัวคุณก็จะได้น้อยลงไป โจวจือเอ๋อคิดไตร่ตรองจากนั้นจึงพยักหน้าเห็นด้วย ดูแล้วมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้น ฉันจะลองคิดหาวิธีเอาสิ่งของของลุงสี่ไปไว้ที่ห้องหนังสือ แบบนี้คุณลุงใหญ่จะได้เกิดความสงสัยขึ้น และเพื่อที่จะปกป้องความลับเรื่องข่าวของห้องลับนั้น เขาคงต้องเลือกตรวจสอบห้องลับนั้นแน่นอน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 929 การเจรจาแผนการอีกครั้ง